Last chest
อ่า ไหมครับ ต่อ part 2ครับ ผมไม่ได้เล่นต่อแต่ แรกครับ แค่ หางานมานะครับ ตัวนำโชคของทีมนะครับในด้านกีฬาเฮ้ย คือตัวอะไรอะสกัง รูปคำดีกว่านะฮะ น่ารักจริงเลยโอ้ย ตดใส่กูเหรอ สกปรกไล่แม่ง ไป ชิว แล้ว ใช้สูตรกันหน่อยละ ให้สูตรอะไรวะลืม โอ้ย เรียบร้อย กินตัวเหม็นเลยไปอาบน้ำกันไป ไปอาบน้ำไปเลย นั้นเสร็จเราก็จะมาทำอาหารกินกันนะครับ เสิร์ฟอาหารเย็น กินคนเดียว ทำสำหรับคนเดียว แม็กกับชีส เอาวันนี้วันจันทร์วันหยุด ไม่ต้องทำงานนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปทำ ทำความสะอาดเนี่ย จะทำอาหารขวาง ทำอาหารต่อนะครับ แม็กกับชีส แล้วมันก็ไม่กินนะ กินก่อนเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วจะพาไปเที่ยวไปไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะ พามันไปเที่ยวนะครับผม อะไรเนี่ย เรียกแท็กซี่ เรียกแท็กซี่เลย ขี้เกียจเดินอ่ะ ฮัลโหล มีผับไหมวะเมืองเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนนะฮะ coffee พิพิธภัณฑ์เบลนะครับ มินิมาร์ท มินิจริงๆนะ ร้านเสื้อผ้าห้องสมุด arcade game เซ็นทรัลพาร์ค park นี่จริงด้วย โรงยิมเหรอ ไปตลาดไฟนอลแฟร์ดีกว่าครับ เราก็จะไปตลาดนะครับ ใช่ไหมครับ โอ้นี่หรือตลาดไฟนอลแฟร์อ่ะ สวัสดีนะครับ ผมมาเที่ยวที่นี่เป็นที่แรก อ๋อยินดีจะ เบสิกใช่ไหมเธอ ใช่ครับ ยินดีที่รู้จักนะ เรามาซื้อ น้ำอัดลมโคลาเราต้องกิน root beer นะฮะ มาถึงก็กินเบียร์เลยนะฮะ root beer นะฮะ รู้สึกว่านี่จะเป็น แล้วไปกิน อาหารตัวนี้นะครับ ดัก25 บาท ไหนฮะ มันไปไหนแล้วอุ้ย สุดท้ายกลับมาถึง การรถใหญ่ ผมไปไหนแล้ว
One for the
ทั้งหมดก่อน อยู่ข้างบนเงียบๆแล้วเปิดไฟนะฮะ กินกาแฟ ไม่กินดีกว่า กลับมาดีกว่า พี่แจ้งเหตุร้ายได้ด้วย ลองแจ้งเหตุร้ายดีกว่าเอ้ยไม่ได้ละกลับบ้านดีกว่า บ้านนะ